สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารมาแจ้งกับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวดีมากๆนะครับสำหรับผู้สูงอายุและเด็กรวมถึงผู้พิการทั่วประเทศนะครับ โดยล่าสุดบำนาญ สามพัน บาท และสวัสดิการถ้วนหน้า สามพัน ได้ถึงสภาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จนะครับ เพื่อผู้สูงอายุเด็กและผู้พิการนะครับ จะได้รับเงินเดือนละ สามพัน บาท จะได้อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ มีเงินพอกินพอใช้ในแต่ละเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ รับชมคลิปแล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยหรือไม่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับสำหรับความคืบหน้าบำนาญ สามพัน บาทล่าสุดนะครับ แล้วก็สวัสดิการทั่วหน้าล่าสุดก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากนะครับสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เงินอุดหนุนเด็กแล้วก็เงินผู้พิการนะครับ เพราะว่าได้มีการผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็ถึงสภาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสนอให้พรรคการเมือง หากพรรคใดได้เข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับ ก็จะมีการ ผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นกฎหมายต่อไปให้เร็วที่สุดนะครับล่าสุดนะครับ กลุ่ม We Fair นะครับ ที่ได้ดำเนินการผลักดันเรื่องนี้มาต่อเนื่อง ได้เสนอเรื่องนี้ต่อผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยได้เดินทางไปยังรัฐสภานะครับ เพื่อยื่นหนังสือแล้วนะครับ เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมานะครับ ที่รัฐสภา เครือข่ายรัฐสวัสดิการเพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรมนะครับ ก็คือกลุ่ม We Fair นำโดยนายนิติรัตน์ทรัพย์สมบูรณ์ นำประชาชนเดินทางมาเพื่อยื่นหนังสือต่อนายไพบูลย์นิติตะวันนะครับ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เพื่อเสนอนโยบายชุดข้อเสนอรัฐสวัสดิการทั่วหน้าจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนนะครับ โดยนายนิติรัตน์กล่าวว่าวันนี้เครือข่ายได้มาเสนอข้อเสนอนโยบายสวัสดิการสังคมกับทางพรรคพลังประชารัฐ โดยทางเครือข่ายเห็นว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้น อยากเห็นนโยบายสังคมก้าวหน้า เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำความเปราะบางของกลุ่มองค์กรต่างๆ เป็นเรื่องหลักที่พรรคการเมืองควรจะมีนโยบายด้านสังคม เพื่อแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ ดังนั้นวันนี้จึงมานำเสนอ เก้า นโยบาย เก้า ด้านได้แก่ หนึ่ง เงินอุดหนุนเด็กและเยาวชนทั่วหน้า สอง การศึกษาฟรีตลอดชีวิต สาม หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเท่าเทียม สี่ การเข้าถึงสิทธิที่อยู่อาศัยและที่ดิน ห้า งานรายได้ที่เป็นธรรม สิทธิลาคลอดตลอด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หก การพัฒนาสิทธิประโยชน์ในระบบประกันสังคม เจ็ด การพัฒนาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในระบบถ้วนหน้า สามพัน บาท แปด เงินอุดหนุนคนพิการถ้วนหน้า สวัสดิการข้ามเพศ ประจำเดือนสตรี ระบบขนส่งสาธารณะ และ เก้า นะครับ การปฏิรูประบบภาษี นายนิติรัตน์กล่าวว่าสิ่งสำคัญคืออยากเห็นสวัสดิการทั่วหน้าเป็นสิทธิเสมอภาคกันดังนั้นเรามีความเห็นว่าสวัสดิการต่างๆจะทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตผ่านระบบประกันสังคมเบี้ยผู้สูงอายุในปัจจุบันก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ทำให้ได้มีการเสนอปรับเกณฑ์เพื่อให้ผู้สูงอายุซึ่งมีความเปราะบางด้านรายได้ได้รับสวัสดิการที่เพียงพอโดยใช้เกณฑ์ความยากจนนะครับและต่อมานะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาตินะครับและพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคพร้อมด้วยสสและคณะกรรมการบริหารพรรคให้การต้อนรับนะครับเครือข่ายรัฐสวัสดิการเพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรมนะครับกลุ่ม วีแฟร์ นำโดยนายนิติรัตน์ทรัพย์สมบูรณ์นะครับผู้ประสานงานเครือข่าย วีแฟร์ และคณะกว่า ยี่สิบ คนนะครับได้เดินทางมายื่นชุดข้อเสนอนโยบายรัฐสวัสดิการทั่วหน้าจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนนะครับเพื่อนำเสนอต่อพรรคประชาชาติในโอกาสเลือกตั้งที่จะมีขึ้นนะครับโดยข้อเสนอเก้าข้อก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง เงินอุดหนุนเด็กและเยาวชนทั่วหน้านะครับ สอง การศึกษาฟรีตลอดชีวิต สาม หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเท่าเทียม สี่ การเข้าถึงสิทธิที่อยู่อาศัยที่ดิน ห้า งานและรายได้ที่เป็นธรรมนะครับสิทธิลาคลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวัน หก ระบบประกันสังคมคนทำงาน เจ็ด การยกระดับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นระบบบำนาญ แปด สิทธิทางสังคมพหุวัฒนธรรมพัฒนาเบี้ยยังชีพคนพิการสิทธิการข้ามเพศขนส่งสาธารณะและ เก้า นะครับระบบภาษีและงบประมาณเพื่อสวัสดิการสังคมนะครับด้านนายวันมูฮัมหมัดนอปทากล่าวว่าต้องขอขอบคุณกลุ่มวีแฟร์ที่มาให้ข้อมูลกับทางพรรคประชาชาติซึ่งได้มายื่นข้อเสนอต่อพรรคเมื่อสี่ปีที่แล้วขอยืนยันว่าเก้าข้อที่ท่านเสนอในวันนี้เกือบทุกข้ออยู่ในนโยบายของพรรคประชาชาติแล้วนะครับเรานำนโยบายมาใช้เป็นกฎหมายบ้างเราทำเท่าที่ทำได้ในฐานะที่เราเป็นฝ่ายค้านขอยืนยันว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้นต้องทำเพื่อประชาชนและเป็นของประชาชนต้องขอชมเชยและรู้สึกในลายใจในตนเองเหมือนกันว่าท่านเป็นประธานประชาชนเป็นเจ้าของประเทศไม่ได้มีรายได้ไม่ได้มีหน้าที่อะไรแต่ท่านทำเพื่อบ้านเมืองของเราโดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากเพื่อให้สมกับว่าประชาธิปไตยเป็นของประชาชนและเพื่อประชาชนท่านได้บ่นว่าได้ยื่นหนังสือให้กับรัฐบาลไปแล้วแต่ไม่ได้รับผลตอบรับท่านไม่ต้องสนใจหรอกครับเพราะเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเชื่อว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี้เปลี่ยนรัฐบาลแน่นอนขอให้ท่านเชื่อมั่นเพราะเป็นรัฐบาลที่ไม่สนใจสวัสดิการประชาชนสวัสดิการของคนยากจนอย่างแท้จริงตนเสียดายโอกาสแปดปีเขาทำหรือสี่ปีที่เขามาจากการเลือกตั้งเขาไม่ได้ทำอะไรสักอย่างตามเก้าข้อที่เขาเสนอไป ที่เสียดายที่สุดก็คือประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียได้เอาบางข้อที่ท่านเสนอมานี้เอาไปทำนะครับเช่น สามพัน บาทเขาเริ่มแจกให้แก่ทุกครอบครัวแล้วคนไม่มีครอบครัวเขาให้ หนึ่งพัน บาทเด็กแรกเกิดจนถึงมหาวิทยาลัยก็ให้ทุนฟรีแล้วยังมีสวัสดิการเด็กเล็กอีกตนเสียดายรัฐบาลเราไม่ทำแต่รัฐบาลเพื่อนบ้านเอาไปทำทันทีหลังเปลี่ยนรัฐบาลนะครับ ผมยืนยันว่าข้อเสนอของท่านไม่ได้ยากเกินกว่าความสามารถของรัฐบาลที่จะทำได้เลยนะครับถ้ารัฐบาลนั้นใช้งบประมาณให้เป็นและสำคัญคืออย่าไปโกงงบประมาณของประชาชนขอยืนยันว่าถ้าเปลี่ยนรัฐบาลเราทำได้พรรคประชาชาติเราจะร่วมรัฐบาลเราจะเอาใจใส่ต่อข้อเสนอเก้าข้อของกลุ่มวีแฟร์นายวันมูฮัมหมัดนอมทากล่าวนะครับก็สำหรับเก้าข้อสำคัญของกลุ่มวีแฟร์นะครับที่เสนอระบบถ้วนหน้าให้กับผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้พิการนะครับก็คือ หนึ่ง เด็กและเยาวชนเงินอุดหนุนเดือนละ สามพัน บาทศูนย์เลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึงสามปี สอง การศึกษานะครับเรียนฟรีอนุบาลถึงปริญญาตรีเงินอุดหนุนการเรียนรู้พัฒนาศักยภาพทุกช่วงวัย สาม สุขภาพนะครับหลักประกันสุขภาพระบบเดียวกันทั่วหน้าเท่าเทียม สี่ ที่อยู่อาศัยที่ดินนะครับการเข้าถึงสิทธิ์ในที่ดินและที่อยู่อาศัยดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสองบ้านเช่ามีคุณภาพโครงสร้างราคาอ้างอิงเฉลี่ยรายได้นะครับ ห้า งานรายได้นะครับงานรายได้ที่เป็นธรรมสิทธิลาคลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันและสิทธิการรวมตัวของแรงงาน หก ประกันสังคมนะครับการพัฒนาสิทธิประโยชน์ในระบบประกันสังคมสำหรับคนทำงานทุกภาคส่วน เจ็ด บำนาญนะครับการพัฒนาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้เป็นระบบบำนาญถ้วนหน้านะครับ แปด สิทธิทางสังคมนะครับการเข้าถึงสิทธิเสมอกันไม่แบ่งแยกเบี้ยความพิการเดือนละ สามพัน บาทสวัสดิการข้ามเพศสวัสดิการประจำเดือนขนส่งสาธารณะพื้นที่สาธารณะนะครับแล้วก็เก้าระบบภาษีและงบประมาณการพัฒนาอัตราภาษีก้าวหน้าภาษีความมั่นคงการเพิ่มงบประมาณด้านสวัสดิการประชาชนนะครับซึ่งหากข้อเสนอทั้งเก้าข้อนี้นะครับถูกผลักดันเป็นกฎหมายสำเร็จนะครับผู้สูงอายุเด็กและผู้พิการก็จะได้เงินเดือนละ สามพัน บาทแบบถ้วนหน้าทุกคนก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเป็นอยู่ในทุกวันนี้อย่างแน่นอนนะครับท่านเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ